รักนิรันดร์จันทราตอนที่สอง หลังจากธนาได้เจอกับต้องจันทร์หญิงสาวที่เขาต้องตาตั้งแต่ชาติปางก่อน เขาเชื่อว่าต้องจันทร์คือแม่อิ๋มกลับชาติมาเกิด ทชาขอให้ข้าวหอมซึ่งมีความสามารถทางคอมพิวเตอร์ช่วยหาข้อมูลของต้องจันทร์ ภายในคืนเดียวทชาก็ได้รู้ประวัติของต้องจันทร์อย่างละเอียด ได้รู้ว่าเธออาศัยอยู่ในบ้านกับไตรภูมิและตามเดือน น้องชายของต้องจันทร์ที่หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องผีๆถึงขนาดเปิดเพจตามล่าผี เมื่อทชารู้ต้องจันทร์ว่าทำงานที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์นภาพร็อพเพอร์ตี้ ทชาได้พบกับแมทธิวเจ้าของบริษัทเพื่อติดต่อขอซื้อวิลล่าที่ภูเก็ตมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยมีข้อแม้ว่าต้องจันทร์จะต้องเป็นคนไปเสนอขายงานนี้ด้วยตัวเองเท่านั้น แมทธิวสงสัยว่าทำไมต้องเป็นต้องจันทร์ ทชายอมรับว่าเขาชอบต้องจันทร์ แมทธิวไม่อยากจะเชื่อ ทชาถามกลับว่าเขารักนภาภรรยาของเขาไหม ในขณะเดียวกัน ภานุก็ได้เจอกับพริ้งพราว น้องสาวของไฮโซแพทที่มารับศพพี่ชาย พริ้งพราวโกรธแค้นคนที่ฆ่าพี่และสาบานว่าจะล้างแค้นให้ได้ ภานุได้ข่าวจากสายว่าจะมีการส่งยากันที่บ้านร้าง เขากับจ่ากบคู่หูของภานุเตรียมกำลังบุกจับ ข้าวหอมที่ดักฟังสัญญาณวิทยุของตำรวจรีบมาแจ้งข่าวกับทชา ทชาจึงจะไปจัดการกับพวกขายยา คืนนั้นตามเดือนน้องชายของต้องจันและไทม์เพื่อนรุ่นพี่เข้าแอบถ่ายคลิปผีที่บ้านร้างแห่งนั้นด้วยพอดี ตามเดือนและไทม์ถูกแก๊งค้ายาทำร้ายจนสลบ แต่ทชามาช่วยไว้ได้ทัน และจัดการกับหัวหน้าคนร้าย กลิ่นคาวเลือดทำให้กระตุ้นการเป็นแวมไพร์ของทชา เขากัดคออีกฝ่าย แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่ต้องจันที่ตามตัวน้องชายก็เข้ามาพบพอดี และเรียกทชาว่าสัตว์ประหลาด แม้จะเห็นแค่เงาของทชารางๆเท่านั้น และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ตามไปลุ้นกันในละครนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ